หน้ากากอนามัยที่ใช้ป้องกันเชื้อโรคก็มี สาม แบบหลักๆนะคะ อันแรกคือ เอ็น เก้าห้า ค่ะ ซึ่งแพทย์เนี่ยมักจะใช้เพื่อที่จะป้องกันปกปิดกันเชื้อโรคได้อย่างหนาแน่นมากๆเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ surgical mask นั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะใช้อยู่ในสถานพยาบาลต่างๆ แต่ทุกวันนี้หลายๆคนก็ต้องป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างที่สามก็คือหน้ากากผ้านะคะ สามารถใช้ซ้ำได้ แต่ว่าประสิทธิภาพนั้นก็ต้องเรียงระดับจากมากมาสู่น้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะหลังจากที่ได้ไปสำรวจตลาดแล้วก็ซื้อหน้ากากแต่ละประเภทมานะคะ เดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาในการเลือกซื้อเพื่อที่จะได้หน้ากากที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ อย่างแรกนะคะคือหน้ากากผ้าค่ะ มี ห้า ข้อหลักๆที่จะต้องคำนึงนะคะ อย่างแรกคือจะต้องเป็นหน้ากากสะท้อนน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมาหยดลงไปนะคะ แล้วไม่ซึมเข้าไปในเนื้อผ้า หมายความว่าป้องกันได้จากละอองฝอยน้ำลายพาเชื้อโรคมาสู่ตัวเรานะคะ อย่างที่สองคือจะต้องมีความหนาเพียงพอไม่บางจนเกินไปค่ะ อย่างที่สามก็คือสีสันจะต้องไม่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ อย่างนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ เพราะว่าหากสีสันฉูดฉาดมากเกินไป สีสันเหล่านั้นก็เป็นความเข้มข้นของสารเคมีเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สี่นะคะ จะต้องมีมาตรฐานรับรองคุณภาพของหน้ากากค่ะ อย่างเช่นมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ดี เอส เอส Spec หรือว่าดาวสีเขียวนะคะ หรือว่ามาตรฐาน European Committee for Standardization หรือ ซี ดับเบิลยู เอ หนึ่งเจ็ดห้าห้าสาม สองพันยี่สิบ ค่ะ อย่างที่ห้าก็คือมาตรฐานคุณภาพการผลิตก็คือ ไอ เอส โอ นั่นเองค่ะ อันดับแรกเรามาดูกันนะคะว่าหน้ากากผ้าเนี่ยมีคุณภาพรับรองตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้เอาบ้างหรือเปล่านะคะ บรรจุภัณฑ์หน้าหลังซ้ายขวาไม่มีการระบุถึงมาตรฐาน ไอ เอส โอ หรือว่ามาตรฐาน International Standard ใดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของสีสันกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็ไม่ได้ฉูดฉาดมากนักค่ะ เป็นสีพื้นๆนะคะ ในเรื่องความหนาบางของหน้ากากไฟฉายของโทรศัพท์มือถือส่องแล้วทะลุหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ น่าจะไม่ทะลุนะคะ เพราะว่าแสงไม่ได้ส่องออกมา นะ ลองมาดูอันนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่เห็นแสงออกมาเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะหนานะคะ ผ่านค่ะ ในเรื่องของการกรองแสง ต่อมาอันนี้ค่ะ โอ้โห ชัดเจน นี้บางแน่นอน มาสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นแบบหน้ากากแฟชั่นบางค่ะ แม้ว่าจะมีการปักลวดลายต่างๆมากมาย แต่ก็แสงส่องออกมาได้ ต่อมามาดูเรื่องการสะท้อนน้ำกันนะคะว่าน้ำจะซึมผ่านหน้ากากอนามัยได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ อันแรกนะคะ ซึมอยู่นะคะ เปียกเลย ต่อมาค่ะ อันที่สอง อันนี้ก็ซึมอยู่นะคะ อันนี้บ้างค่ะ รอยเปียกที่ชัดเจนมากเลย และอันสุดท้ายนะคะ สีดำ นี้ก็ถือว่าไม่สะท้อนน้ำค่ะ ดังนั้นหมายความว่าหน้ากากอนามัยทั้งหมดที่เราทดสอบนะคะ ผ่านแค่บางข้อเท่านั้นค่ะ ไม่ผ่านทั้ง ห้า ข้อทุกอันเลยนะคะ สำหรับการพิจารณาเลือกซื้อหน้ากาก Surgical Mask นะคะ สามารถพิจารณาได้จากการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ หรือว่าสัญลักษณ์โลโก้ การรับรองมาตรฐานค่ะ ไม่จำเป็นต้องทดลองก็ได้นะคะ ซึ่งในทุกวันนี้นะคะ ห้องปฏิบัติการทั่วโลกก็สามารถที่จะให้การรับรองได้ว่าหน้ากากอนามัยของแต่ละบริษัทนั้นมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบตามสัญลักษณ์เหล่านี้ได้ค่ะหากว่าได้รับการรับรองแล้วจากสถาบันอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์ เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองพันหนึ่ง ค่ะ หากได้รับมาตรฐาน European Standard นะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์ อี เอ็น หนึ่งสี่หกแปดสาม สองพันสิบเก้า นะคะ หรือหากได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ ก็จะต้องมีสัญลักษณ์ มอก สองสี่สองสี่ สองห้าหกสอง นะคะ และที่สำคัญก็คือจะต้องมีมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ค่ะ หากว่าผ่านการรับรองดังที่กล่าวไปนะคะ เท่ากับว่าหน้ากากอนามัยนั้นมีคุณสมบัติทางกายภาพอย่างน้อย สอง เรื่องนี้ค่ะ คือการกรองแบคทีเรีย Staphylococcus aureus ขนาด สาม ไมครอนนะคะ หรือที่มีการเขียนเอาไว้ว่า Bacterial Filtration บี เอฟ อี ค่ะ และสามารถกรองอนุภาคขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน Particle Filtration Efficiency หรือ พี เอฟ อี ได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะลองมาดู Surgical Mask กันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ผ่านการรับรองอย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่าค่ะ ดูอันนี้กันก่อนนะคะ อันแรกค่ะ เป็นภาษาเกาหลี แล้วก็ไม่ได้มีภาษาอังกฤษที่ระบุถึงมาตรฐาน Standard หรือว่ามาตรฐานสากลค่ะ ไม่ผ่านแล้วในเรื่องแรกค่ะ อันนี้ได้มาจากร้านขายยาค่ะ ด้านหน้านะคะ มีเขียนระบุคุณสมบัติเอาไว้เลย แต่เห็นการโฆษณาแบบนี้แล้วมั่นใจได้หรือเปล่าว่าเขาพูดความจริงนะคะ ลองดูส่วนอื่นๆของกล่องค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีอย.รับรองแล้วด้วยค่ะ ตรงนี้มีสัญลักษณ์ที่ระบุถึงมาตรฐานการผลิตนะคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ค่ะ แบบนี้ก็มั่นใจได้ค่ะว่าซื้อไปแล้วใส่แล้วสามารถกรองเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ได้จริงๆค่ะ ถัดมานะคะ ลองดูอันนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์อันนี้ค่ะ บี เอฟ อี นะคะ กรองแบคทีเรียได้ แล้วก็มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยนะคะ ทั้ง เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า สองพันสิบหก ก็ถือว่าอันนี้ผ่านค่ะ ต่อมาอันนี้เลยค่ะ ก็มักจะคุ้นเคยกันกับภาพที่เห็นว่าถูกแบ่งขายออกไปเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาทบ้างล่ะ ด้านในก็มีกระดาษที่เขียนว่าเป็นคุณสมบัติต่างๆนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนซะส่วนใหญ่ค่ะ อาจจะได้มาตรฐานจากประเทศจีนก็ได้ แต่ในระดับสากลอย่างที่กล่าวไปไม่ได้มีระบุเอาไว้ค่ะ ลองมาดูอันนี้กันบ้างค่ะ ด้านหน้าเนี่ยบอกว่า non medical นะคะ คือไม่ใช่หน้ากากทางการแพทย์ค่ะ แต่ว่าสามารถกรองแบคทีเรียได้ แต่พอดูแล้วปรากฏว่าโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ของมาตรฐานนั้นไม่มีค่ะ ส่วนคุณภาพของหน้ากากแบบ เอ็น เก้าห้า นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศก็มักจะได้รับการรับรองมาแล้วค่ะ อาจจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ก็คือจะต้องมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ อยู่ที่ฉลากหรือว่าข้างกล่อง สำหรับมาตรฐานของประเทศไทยก็คือจะต้องมี มอก สองสี่แปดศูนย์ สองห้าหกสอง จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือ สมอ ค่ะ ต้องบอกว่าหน้ากากอนามัยทั้ง สาม ประเทศที่ผลิตในไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้า Surgical Mask หรือว่า เอ็น เก้าห้า ยังไม่ผ่านการรับรอง มอก จาก สคอ เลยค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ บางบริษัทจะยื่นผลิตภัณฑ์มาเพื่อรับการทดสอบแล้วในบางรายการ แต่ไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่ผ่านการทดสอบทุกรายการจึงไม่ได้รับการรับรอง มอก นั่นเองค่ะ
จริงๆ ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐพยายามดึงผู้ประกอบการนะครับที่ผลิตหน้ากากนี้มาพูดคุยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขอมาตรฐาน ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยแลบทดสอบหน้ากากในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ หายากต้องส่ง test lab ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ไม่ได้ test ครั้งเดียวผ่านด้วยซ้ำต้องปรับปรุง product ต้องนู่นนี่นั่น จนกว่าจะผ่านเนี่ยก็หมดเงินไปเป็นล้านๆเหมือนกัน พอมีแลบในเมืองไทยเริ่มมีการพัฒนาแลบทดสอบหน้ากากเป็นไปตามมาตรฐานได้แบบนี้ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายมันก็เลยถูกลง
สุดท้ายนะคะ มีทริคเล็กน้อยมาฝากกันค่ะสำหรับการยืดอายุการใช้งานของหน้ากากประเภทต่างๆ รวมไปถึงการใส่หน้ากากให้ถูกต้องนะคะ อันดับแรกก็คือต้องเลือกหน้ากากที่กระชับกับใบหน้าค่ะ อันนี้สำคัญมาก เพราะต่อให้เป็นหน้ากากที่มีคุณสมบัติมากแค่ไหน หากว่ามีช่องโหว่ตามส่วนต่างๆ ก็อาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สอง การยืดอายุการใช้งาน หากว่าเป็นหน้ากาก Surgical Mask นะคะ ไม่ควรที่จะเอาไปซักในน้ำยาต่างๆ เพราะจะทำให้ ประสิทธิภาพหรือว่าคุณสมบัติในการกรองเชื้อโรคนั้นเสื่อมลงไปค่ะ จะยืดอายุการใช้งานได้หากทำให้แห้งนะคะ หน้ากากผ้าเดิมทีอาจจะมีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่าหน้ากากอีก สอง ประเภท แต่จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็คือใช้หน้ากากที่สามารถสอดไส้แผ่นกรองของ Surgical Mask เข้าไปได้ค่ะ แล้วหน้ากากที่เป็นหน้ากากผ้าก็อย่าลืมซักให้บ่อยครั้งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่เอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทริคการใช้การเลือกหน้ากากอนามัย เพื่อที่จะทำให้การใช้หน้ากากอนามัยของคุณผู้ชมนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ